กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับเมื่อแจ็คแปปโฮนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองไทยเนี่ยได้ถอดเสื้อนะครับและยืนไปบนหลังคารถนะครับแล้วก็เต้นอย่างสนุกสนานเลยครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งงานนี้นะครับก็กลายเป็นดราม่าใหญ่เลยนะครับเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้มงวดเรื่องมารยาทกันมากและล่าสุดนะครับกอล์ฟมาเยือนนะครับเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับได้ออกมาคอมเมนต์ผ่านทาง Facebook ตัวเองนะครับร่ายยาวและตำหนิพฤติกรรมของแจ็คแปปโฮนะครับโดยมีข้อความระบุว่าผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับแค่ปกติเนี่ยคนในย่านนี้เขาก็มีปัญหากับนักท่องเที่ยวเนี่ยมามากพอแล้วไม่ข้ามทางม้าลายกันอยู่ด้วยถึงได้มีป้ายเตือนเป็นภาษาไทยเลยจริงๆเนี่ยการเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราต้องศึกษาวัฒนธรรมของเขาด้วยเพื่อไม่ให้ไปรบกวนเขาซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าไม่เคารพต่อที่สาธารณะและอาจทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยปล่อยกฎนะครับที่เข้มงวดทำให้เกิดความลำบากนะครับกับนักท่องเที่ยวคนอื่นสำหรับดราม่าครั้งนี้นะครับของแจ็คแปปโฮเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตำหนิไปที่ว่าแจ็คแปปโฮเนี่ยชอบทำคอนเทนต์แบบเขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ขยะครับเป็นคอนเทนต์ที่ชั้นต่ำนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอมีดราม่าเนี่ยแจ็คแปปโฮเนี่ยก็จะออกมาขอโทษนะครับซึ่งแต่สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยหลังจากขอโทษไปแล้วก็คือยอดวิวอันมหาศาลเลยครับหลังจากที่เขาทำยอดวิวไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องแบบนี้อีกนะครับในกรณีอื่นๆและสุดท้ายเนี่ยแจ็คแปปโฮเนี่ยก็ต้องออกมาขอโทษนะครับและสิ่งที่เขาได้รับตลอดก็คือเรื่องของยอดวิวครับแล้วล่าสุดนะครับก็มีกลุ่มชาวเน็ตที่เป็นติ่งของแจ็คแปปโฮเนี่ยออกมาบอกว่าที่เขาทำความดีล่ะไม่เห็นชมเขาเลยก็น่าจะเป็นพวกคอนเทนต์ที่แจ็คแปปโฮเขาทำความดีนู่นนี่นั่นทำอาหารอาชีพอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์แบบนั้นนะแอดก็มองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะแต่ว่าพฤติกรรมที่แจ็คทำตลอดไอ้พวกแบบเนี้ยที่ไม่มีมารยาทเลยเข้ามาในสังคมแล้วก็ดูลกหูลกตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้นะครับเวลาแจ็คคิดจะทำอะไรเนี่ยแจ็คต้องคิดเยอะๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับแอบอยากจะบอกว่าถ้าสำหรับคนที่จะเข้าไปด่าแจ็คแปปโฮเนี่ยอย่าไปด่าลูกเมียเขานะลูกเมียเขาไม่เกี่ยวข้องเพราะล่าสุดเนี่ยเมียเขาก็ออกมาบอกว่าได้เตือนแจ็คไปแล้วแต่ว่าแจ็คเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ได้ทำไปแล้วก็เมียเขาก็เลยออกมาวอนว่าอย่ามาด่าลูกเขาอย่ามาด่าเมียเขานะมันคนละคนกันยังอยู่กับดราม่าของแจ็คแปปโฮนะครับล่าสุดพี่ดังพันกรนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้นะครับโดยเขียนข้อความถามแจ็คว่าน้องแจ็คก็แค่ถามตัวเองว่าถ้าเขมรเนี่ยตัดทรงนกคุ่มหลีเนี่ยถอดเสื้อเต้นบนหลังคารถตรงสถานที่ท่องเที่ยวในแผ่นดินไทยแจ็คจะรู้สึกยังไงจากนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยครับนกคุ่มหลีก็มาจ้าผมไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกอะไรนะพี่ดังผมว่ามันคิดว่ามันเท่มันตลกครับแจ็คมันไม่รู้สึกอะไรหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้คิดอะไรคนแบบนี้มันไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกครับเขาภูมิใจครับสิ่งที่เขาทำสำหรับดราม่าครั้งนี้นะครับก็ติดต่อกันมา2วันแล้วนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแจ็คเนี่ยจะโดน กฎหมายของทางญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็มีคนดังยูทูบเบอร์หรือเป็นอินฟลูนะครับหรือเป็นสถานทูตนะครับก็ออกมาตำหนินะครับกับการกระทำของแจ็คแปปโฮเนี่ยเยอะมากว่ามันไม่สมควรมันเป็นภาพลักษณ์นะครับเพราะว่าเวลาที่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเขาด่าเนี่ยเขาไม่ได้ด่าที่เป็นเรื่องของแจ็คแปปโฮบุคคลนี้เป็นแจ็กแปปโฮนะเขาไม่ได้ว่าตรงนั้นนะครับแต่เขามองนะครับเป็นที่ประเทศนักท่องเที่ยวประเทศไทยมาทำแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวไทยหรือประเทศไทยเนี่ยก็จะเสียชื่อเสียงไปด้วยและคราวนี้เนี่ยถ้าเขาออกมาตรการเข้มงวดนะครับกับนักท่องเที่ยวไทยขึ้นมานะครับแล้วคนอื่นที่เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะลำบากครับเรื่องนี้นะครับแจ็คได้ยินข่าวเยอะๆแล้วเนี่ย ควรคิดให้หนักเลยครับเพราะว่าเราก็ทำคอนเทนต์ผิดพลาดมาเยอะแล้วนะครับ